ครับพี่ม่อนสวัสดีครับผม
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยช่วงท้ายสัปดาห์วันนี้ก็ถือว่าปิดบวกขึ้นมานะคะ
ครับจริงๆ
ตัวใหญ่ก็ กลับ
เราดูภาพรายสัปดาห์พี่ม่อน
ค่ะ
กราฟ week ไปพร้อมกันก็เห็นว่า เซ็ตเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ3สัปดาห์ติดนะครับ หลังจากก่อนหน้านั้น1สัปดาห์เนี่ยนะครับช่วงสัปดาห์ที่4ก่อนหน้านี้นะครับก็ของการทำ
ค่ะ
reversal pattern นะครับเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็กราฟระดับ
ค่ะ
week เองเนี่ยก็กลับมายืนเหนือนะครับเส้นค่าเฉลี่ย10วันนะครับที่ 1,298 จุดได้นะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ส่งสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเองเนี่ย ปัจจัยหนุนยังเป็นเรื่องเดิมนะครับเรื่องตัวภาพรวมของตัวเทรนด์เม็ดเงินน่าจะไหลเข้าในส่วนตัวตลาดหุ้นเอเชียต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
สืบเนื่องจากตัวค่าเงินเอเชียโดยรวมเป็นภาพการแข็งค่า ก็ทำให้ตลาดเนี่ยเป็นโมเมนตัมของการฟื้นตัวนะครับแนวต้านก็ ระดับสัปดาห์นะครับเรามองไว้ที่ 1,330 นะครับ กับแนวต้านถัดไปที่ 1,337 จุดนะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัวแนวรับก็ 1,280 นะครับเป็นระดับแนวรับหลักของเขาครับ
ค่ะ อืม
ครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับตัว sector ที่จะนำตลาดขึ้นในเดือนนี้นะครับใครที่ตามกลยุทธ์รายเดือนของเราก็จะทราบว่ามันจะเป็นการสวิตช์กลับมาที่แบงก์กับกลุ่มพลังงานนะครับ สิ่งที่เราเน้นย้ำก็คือตัว oil เนี่ยนะครับมันเจอ bottom ไปแล้วนะครับถ้าเราดูราคาดิบเบรนท์เองเนี่ยก็เจอ bottom ในโซนที่เรามองไว้คือ กรอบนะครับ 26-28 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ภาพระดับ1เดือนข้างหน้าผมคิดว่าราคาน้ำมันมีโอกาสสูงนะครับที่จะมา test ที่บริเวณ 38 เหรียญต่อบาร์เรลได้นะครับแล้วก็ถ้ากรอบ time frame สัก2เดือนเนี่ยเรามองที่แนวต้านประมาณ 40-45 เหรียญเพราะฉะนั้นหุ้น
ค่ะ
กลุ่มปตท.จะเป็นตัว lead ตลาดนะครับคู่กับกลุ่มแบงค์นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสนามการเก็งกำไรนะครับต้องบอกว่าราคาน้ำมันไปค่อนข้างเร็วนะครับก็ต้องเล่นลักษณะการเก็งกำไรกันไปก่อนนะครับตัวปตท.นะครับก็กำลังไต่ระดับขึ้นมานะครับจะเข้าสู่กรอบแนวต้านส่วนที่2ที่เรามองไว้ก็คือบริเวณระดับ260เนี่ยพอคาดหวังได้นะครับ
ฮะ
260ครับพี่ม่อน
รอบนี้เหรอคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็พี่ม่อนก็จะจำ step ของการ call เราได้นะครับ200 เราชวนซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
220เป็นเป้าแรกแล้วก็240เป็นแนวต้านที่2นะครับ
อา
คือตอนนี้กำลังจะเบรกบริเวณ244เนี่ยเบรกได้เนี่ยเราจะเห็นบริเวณ260ได้ไม่ยากนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนสผ.ก็จริงๆก็
ๆ
ผมเรียกว่าได้ตามเป้าแล้วนะครับสำหรับเป้าที่2ก็คือ60บาทเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาแตะโซนนี้แล้วนะครับคือระดับถัดไปที่คาดหวังเนี่ยนะครับก็คือบริเวณ
อ๋อ ค่ะ ๆ
โลเดิมในช่วง เดือนพฤศจิกาเอาขอไปครับเดือนกรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ของปี 2015 นะครับบริเวณ
5 ค่ะ
66.8 นะครับ
อ๋อ ขึ้นมา
ครับตรงนั้นจะเป็นระดับที่เราจะมองถัดไปนะครับ
ค่ะ
ของตัวปตสผ.คือจริงๆการเบรกเส้น 75 วันนะถ้าเบรกได้ในสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
ตัวปตสผ.เนี่ยนะครับเทรนด์ก็จะฟื้นตัวดีขึ้นนะครับจริงๆแล้วมีประเด็นหนึ่งที่ผมแจ้งเตือนทุกคนไว้ก็คือ
ระยะกลาง
อย่ามา short sell นะครับปตสผ.ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าวันอังคารมันจะ XD ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเราต้องเร่ง
อืม
cover short กลับเนี่ยเพราะฉะนั้น gap มันไม่คุ้มกันถ้าราคาน้ำมันไม่ลงแรงจริงนะครับฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยทั้งแรง cover short แล้วก็ราคาน้ำมันที่กำลังปรับตัวเรื่องของปันผลเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยนะครับ ก่อนถึงวันอังคารก็น่าจะเป็นภาพการเบรกเส้น 75 ขึ้นมานะครับแล้วก็จะไปพักตัวก่อนนะครับ
ยืน60
ครับผม
อืมถ้าปิด
ครับ
position short เปิด long ได้ไหมเนี่ย
<laughs> ครับส่วนตัว GC ก็เป็นการพักขึ้นอยู่นะครับก็ดูแนวต้านบริเวณ
ค่ะ ค่ะ
54 แล้วก็ 56 บาทนะครับอันนี้เหมือนเดิม
ค่ะ
อันนี้เป็น 3 ตัวหลักที่เรามองรอบนี้นะครับกลุ่มปตท.
อืมค่ะ
ส่วนแบงก์ก็ผมอัปเดตเป็นรายตัวก็ KBank KTB ก่อนนะครับ ตัว KBank นะครับก็ลุ้นผ่านแนวต้าน 170 นะครับ ผ่านได้แล้วก็ดูที่
ค่ะ
175 นะครับกับ 178 ก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัว KTB ก็ ค่อนข้าง outperform นะจริงๆตอนนี้คือมันชนเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันละบริเวณ 18 บาทนะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ก็ลุ้นเบรกขึ้นไปเนี่ยก็
มองตั้งแต่
กรอบบริเวณ 18.5 ถึง 19 บาทนะครับ
มองตั้งแต่15 บาทนะ KTB จนมา18ก็ยังไม่ได้ซื้อเลย
มองมาเรื่อยๆ
มองมาเลยมองมันขึ้นมันขึ้นแต่มองบาทอะคุณผู้ชม
ครับ ครับ อีกตัวหนึ่งสำหรับคนผมเรียกว่าสำหรับคนที่
โอ้
ยังไม่ได้ซื้อแบงก์อ่ะนะครับยังมองได้คือ
อ่า
BBL
เดี๋ยวไปดู BBL บ้างเดี๋ยวจะนั่งดูให้ดู
Laggard นะครับ Laggard ครับ
BBL นะฮะ
Laggard ก็คือดูแนวต้าน 155 กับ 160 นะครับ
เดี๋ยวนะฮะ BBL ยังไม่ขึ้นเนาะ
ครับ ครับผมจริงๆหลายคน concern เรื่อง หนี้ NPL เยอะนะครับเรื่องตัวหนี้จากธุรกิจกลุ่มดิจิตอลทีวีนะครับจริงๆแล้วเอฟเฟกต์มันไม่เยอะเลยพี่ม่อน
อืม เออมันนิดเดียว 1,000 2,000 ล้าน
มัน 1-2% มันน้อยมากนะครับคือเทียบกับ
ทรัพย์สินเขาเป็นแสนเป็นหมื่นล้าน
ครับผมแล้วก็ยิวเขาสูงด้วย
เออแต่ทำ
นี่เป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่โมเดลของนักวิเคราะห์แบงก์ของโนมูระทั้งอาเซียนเนี่ยมีการประเมินว่าเป็น แบงก์ใหญ่แบงก์หนึ่งที่อยู่ในกลุ่มsustainable growth นะครับก็คือมีการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ญี่ปุ่นชอบ
ช่วงภาวะตลาดผันผวนอะไรก็ตามเนี่ย BBL เป็นตัวที่แข็งแกร่งมากๆในช่วง
อืม
10-20 ปีที่ผ่านมานะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
จากการสกรีนของเขาเนี่ยคือตัวนี้คือเบอร์หนึ่งเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวตัว BBL จะค่อยๆเร่งตัวนะครับแล้วก็ประเด็นที่เรา
ค่ะ
concern กันเรื่อง แบงก์การันตีของแจ๊สอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงๆ ผมว่าถ้ามีการประกาศอะไรออกมาเนี่ยนะครับอยากให้มองในโมเมนตัมบวกก่อนว่าจริงๆแล้ว
อืม
ถ้าแบงก์ปล่อยมาเนี่ยมันคือได้ประโยชน์ในเรื่องตัว loan growth นะครับ
ค่ะ
เรื่องตัวรายได้รับดอกเบี้ยก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป concern ว่าความเสี่ยงมันจะเกิดขึ้น
อื
อย่างเดียวนะครับจริงความเสี่ยงมันมีแผนของการลงทุนก็อีกค่อนข้างยาวนานนะครับงั้นโดยรวมผมคิดว่า
ม ค่ะ
BBL เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อยๆสลับ outperform มากขึ้นในเดือนนี้เหมือนกันครับ
อืม
ครับ อันนี้ก็คือเป็นหุ้นสำหรับคนที่เล่นหุ้นใหญ่แฟร์มัน184นะครับพี่มอน BBL
ก็เท่าไหร่ อ๋อ upside อีก 30 บาท
ครับ ครับ ก็อยากจับตาดูกันนะครับ BBL อาจจะมีจังหวะเร่งตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จริงๆภาพของ
ค่ะ
pattern เนี่ยมันเป็นการ accumulate ที่ค่อนข้างสวย
สะสมไปเรื่อยๆ
แล้วก็ใช่ครับภาพสะสม แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับ พอพูดถึงหุ้นที่มันมีลักษณะการสะสมเนี่ย มันก็จะเหมือนตัว CI นะครับ
ก็ต้องเรียกว่ามีหน้าตักเยอะแล้วก็มีสายป่านที่เยอะเก็บได้กะกิน20อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ตัว CI
กิน 20% นะ
ครับตัว CI เนี่ยวันนี้เป็นแรกที่
ค่ะ
break เหนือ downtrend line นะครับ
อืม
คือ downtrend line ที่เราตี high ในช่วงเดือนธันวาคมที่เราเล่นกัน2 บาท
ค่ะ
72 ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตีลงมาเรื่อยๆเนี่ย คือตอนนี้คือเบรกมายืน 244 นะครับ เป็นการเบรกเป็นแท่งแรก
ค่ะ
นะครับ ก่อนนี้เจ็ดว่าการ rebound มาไม่เคยผ่านเลย แล้วรอบนี้เนี่ย เรื่องตัวการ accumulate ในแง่ตัว volume เนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ volume ขายน้อยกว่า
อืม
volume ที่ซื้อเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์เนี่ย กำลังมีภาพของการฟื้นตัวนะครับ เป็นหุ้นที่อยากให้จับตาดูนะครับ ใครมีอยู่ผมว่าโอเคอาจจะอึดอัดหน่อย แต่ว่า ยังไม่ได้สร้างผล กระทบนะครับ ในเรื่องตัว ภาพของการขาดทุนอะไรก็ตาม แล้วแนวโน้มวันนี้ก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะ
ค่ะ
มีเทรนด์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สัปดาห์หน้าก็ดูแนวต้าน2บาท52กับ2บาท72นะครับ
ค่ะ
ครับ ก็ลองลุ้นดูอย่าระวังเบรก2บาท72นะครับ
พี่รอเบรกได้ป่ะ
คือถ้าเบรกเนี่ย ผมว่า
Follow ตาม
คือกรอบ3ปีพี่ว่า sideway มา3 ปีนะถ้าเบรกขึ้นเนี่ยมันจะค่อนข้าง
อ๋อค่ะค่ะ
เทรนด์ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับ 2บาท 70
ช่วยกรภัทรเก็บ เหนื่อยอ่ะหายใจไม่ออก
อ๋อนะครับ
พี่รอกะวิ่งตามรอวิ่งตาม <laughs> รอวิ่งตาม
<laughs> ไม่เป็นไรครับรอเบรกก็ได้ครับ ครับ
ไปแล้วใช่ไหมพี่ตามด้วย
ครับรอเบรกก็ได้ครับ
อ่ะ <laughs> อ่ะต่อไป CDS ค่ะ
ครับผม ตัว CPF วันนี้เป็นภาพพักตัวนะครับ
ค่ะ
พักตัว
ค่ะ
จริงๆเขาเล่นแบบนี้หลายวันละ ขึ้นสลับพัก ขึ้นสลับพักนะครับ
ค่ะค่ะอ่ะก็ดีใช่ไหมคะยกโลไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
ครับ ยก low ไปเรื่อยเป็นเทรนขึ้นนะครับ
อ่าเข้าใจค่ะ
แนวรับก็
ค่ะ
19 บาท ลึกๆเนี่ยอย่าหลุด 18บาท 70 นะครับ
อ๋อ to CPF เหรออ่ะ อ่า CPF
คือถ้าหลุดเนี่ยผมแนะนำ stop loss เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
คือทุกตัวเนี่ยจะวางจุด stop loss ไว้เพื่อไม่ให้นักลงทุนติดหุ้นแบบเยอะนะครับ
เออดีแล้วล่ะ
เพราะว่าเรา loss มาบางทีพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนหรอก
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะอ่ะ
ด้วยประเด็นอะไรก็ตามเนี่ยตลาดเหมือนยังไม่เล่นตัวเนี้ยนะครับ
ค่ะ อืม เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวพี่ช่วยรับให้อ่ะอ่ะต่อไปซีรีส์
หลุดมา
S ค่ะ
CH16 นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็วันนี้ก็ปิดค่อนข้างดีนะครับก็ดูแนวต้านเหมือนเดิมนะครับ
ฮะ
บริเวณ 822 นะครับ แล้วก็ต้านถัดไปที่เป็นเป้าหลักเรา 840 นะครับ กรอบนั้น
ค่ะ
จุดในการล็อก profit ก็คือ 807 อย่าหลุดนะครับ ครับ แต่ผมมองภาพวันจันทร์มันจะเป็นการเปิดลอยนะครับ
807 เปิดรอยไปตรงไหนฮะจะได้ขาย
อาจจะมีโอกาสขึ้นไปเหนือบริเวณ 822 823 ตรงนั้น
ขายก่อนหรือรออะไรไหม
นะครับ จริงถ้าเปิดลอยมากเนี่ยผมแนะนำก็ล็อก profit หน้า long แล้วก็ย่อมาค่อยตั้ง long ไปนะครับ
โอเคเล่นรอบเอาเนาะ
ครับ ครับผม
ได้ค่ะทองคืนนี้
ทองคำครับ
ค่ะ
โอ้ชน
15 1159วะ 1157
116 1157 1158 นะครับก็ใกล้ชน
ค่ะ
1160 ที่จริง pattern ขาขึ้นของทองคำต้องบอกว่าแข็งแรงมากนะครับ
ค่ะค่ะ
ดูต้านถัดไปที่ 1167 กับ 1180 ได้นะครับเป็นเป้าหมายหลักนะครับ
โอเค
1180 เนี่ยเป็นยอดเดิม แต่จริงขึ้นไปตรงนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปถือรออะไรแล้วคือขึ้นไปชน 1180 เนี่ยให้ล็อก profit อย่างเดียวนะครับใกล้ๆตรงนั้น
อ่า ได้ค่ะเอสอ่ะขอบคุณนะ
นะครับผม ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะค่ะ